เสียผลร้ายนะคะ จากการที่เราเป็นฝ่ายที่ชอบต่อว่าสามี การกระทำแบบนี้ค่ะ เรามักจะบอกว่าครูคะหนูจำเป็นต้องด่ามันค่ะ หนูต้องกระทุ้งค่ะ ถ้าไม่พูดอะค่ะมันไม่สะดุ้งมันไม่ active ทำให้ตัวเราคิดว่าสิ่งนี้ถ้าเราไม่ทำหรือไม่ต่อว่าไม่พูดจากับเขาแรงๆเนี่ยเขาไม่มีทางที่จะกระตือรือร้นแน่นอนค่ะ คุณกระทุ้งเขาพูดจากับเขาแรงๆเนี่ยเริ่มแรกค่ะเขาอาจจะ active ให้กับตัวคุณนะแต่พอนานๆไปอะค่ะ สิ่งนี้มันคือการไปสั่งสมองอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ให้เขารู้สึกว่าตัวคุณไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขา และมันจะเข้าไปสู่ way ของการที่มีการปกปิด ซ่อนเร้น และไม่ได้มองคุณเป็นคนรักอีกต่อไป ซึ่งนานๆเข้าค่ะ เขาจะเกิดอาการต่อต้านนะคะ สู้กับคุณทุกเรื่อง และบางทีแม้ว่าเขาจะไม่พูดออกมาตรงๆอะว่าเขาไม่เห็นด้วย และไม่ชอบพฤติกรรมการใช้คำสั่ง หรือพูดจากระทบกระทั่งรุนแรงอะค่ะ แต่ในใจของเขาค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องต่อสู้กับคุณ เขาจะต้องต่อต้านคุณโดยที่ไม่ต้องแสดงออกมาให้คุณรับรู้ และผลร้ายค่ะที่ตกมาที่ตัวเรานั่นก็คือการที่ตัวเราจะกลายเป็นคนที่ไร้เสน่ห์ค่ะ และทำให้ตัวเราอะค่ะ มีจิตในใต้สำนึกของตัวเราว่าเป็นคนที่ชอบเสพติดการใช้คำพูดแบบรุนแรง และสิ่งนี้จะทำให้คุณนะคะรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะแก้ไขพฤติกรรมแบบนี้ เพราะการทำแบบนี้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึก reaction กับคุณตอบสนองกับคุณดีมากค่ะ ซึ่งในระยะยาวของชีวิตคู่ค่ะ มันจะทำให้เกิดรอยร้าว และรอยรั่วภายในบ้านเมื่อไหร่ที่เขาไปเจอเพศตรงข้ามที่สามารถตอบสนองต่อจิตใจเขาได้ จะทำให้สามารถจูงใจคนของคุณเนี่ยไปอยู่กับคนใหม่ได้ง่ายมากค่ะ และครั้นเราจะกลับมาแก้ไขตัวเราก็จะยากมาก เพราะเราได้เสพติดพฤติกรรมด้านลบในตัวเราเองค่ะคำต่อต้านคำพูดรุนแรง สิ่งนี้มันจะกลืนกลายเป็นนิสัยใหม่ของคุณค่ะ และสิ่งนี้นะคะ คุณสามารถแก้ไขได้ และควรจะต้องรีบแก้ค่ะ แก้ในวันที่ปัญหายังไม่บานปลายค่ะ ยังไม่ได้มีการนอกใจนอกกายหรือมีมือที่3ใดๆอ่ะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่แก้ไขได้ง่ายมากที่สุดค่ะ และสิ่งนี้นะคะครูอ้อสอนเจาะลงลึกค่ะไว้ในคลาสปรับตัวเป็นผู้หญิงเลอค่าซึ่งในคลาสนี้ค่ะ จะสอนในเรื่องของการใช้เสน่ห์ของตัวเราออกมาให้คู่ของเราเขาเคารพเชื่อฟังเรา โดยที่เราไม่ต้องใช้คำตะคอก ตะโกน ด่า ต่อว่าเหน็บแนม ซึ่งสิ่งนี้ไม่เป็นผลดีกับตัวเราค่ะ ซ้ำร้ายเป็นพิษ ทั้งเราทั้งคู่ชีวิตค่ะ และการสร้างสิ่งมัดใจที่ไม่ใช่สิ่งมัดใจปลอมๆค่ะ ที่เป็นทะเบียนสมรสเป็นลูกระยะเวลาที่อยู่กินด้วยกันมา สิ่งนั้นไม่สามารถมัดใจใครได้ค่ะ แต่สิ่งที่คุณต้องรู้ชีวิตคู่จำเป็นจะต้องมีสิ่งมัดใจในสิ่งที่เขาไม่สามารถไปหาจากคนอื่นได้ หรือแม้แต่ตัวเขาเองเขาก็ไม่สามารถที่จะตอบสนองสิ่งนี้ให้กับตัวเขาเองได้ค่ะ ซึ่งผู้หญิงที่พัฒนาแล้วผู้หญิงที่พรีเมียม ผู้หญิงเลอค่าทุกคนเขารู้กันครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ